สวัสดีครับ ผมมาทำ quest limited เพื่อให้สำเร็จ quest เราต้องทำ quest ทางด้านผจญภัย สาม quest นะครับ ตอนนี้จะเป็น quest สุดท้าย ครั้งที่ สาม ไปที่ท่าเรือของเมืองเฟโลครับ ไปตามเมืองท่าต่างๆนะครับ quest ไม่ยาก แล้วก็ทำ สาม quest อ่านี่
Let us all grow together!
อ่าแล้วก็ออกมา อ่า เรียบร้อย Limited Quest นี้เราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวดู quest ต่อไปครับ มีไหมในเมืองนี้มี Union ไหม อ่า เมืองนี้ไม่มี เดี๋ยวถึงตอนทำ quest แล้วว่ากันนะครับ เมืองลอนดอนนะครับ มาทำ Limited Quest ของออตโต้ เป็น quest ต่อสู้ ไปที่อู่ต่อเรือเมืองลอนดอน อ่า ขึ้น quest เริ่มต้นเป็นทหาร อ้าว ทหารหน้าใหม่นะ นะ อะไรที่ฉันควรจะซื้อดีเนี่ย ออตโต้มา ดูเหมือนมีบางสิ่งที่เป็นปัญหาคุณของคุณนะ เกิดอะไรขึ้น ว้าว ฉันไม่อยากเชื่อเลย ใครบางคนเหมือนฉัน ได้มาพบอันนั้น เซอร์ออตโต้ ท่านออตโต้ ผมดีใจที่ได้พบคุณครับ อ่า ฉันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างที่คุณคิดหรอก แต่ว่าคุณมีปัญหาอะไร อ่า ทหารหน้าใหม่ก็บอกว่า ฉัน ผมกำลังมองหาชิ้นส่วนที่จะสามารถขายได้ที่นี่ อ่า แล้วก็ ผมต้องการจะซื้อปืนใหญ่ ซึ่งมีระยะยิงไกลที่สุด อืม Longest Net Rate แต่ไม่รู้ว่าควรจะซื้ออันไหนดี อะ ปืนใหญ่ที่มีระยะยิงไกลที่สุดเหรอ แมทธิวเลลูกน้องเขาบอกว่า กัปตัน คุณก็ให้เบนเน็ตมันจะเป็นชื่อโรเบนเน็ตก็คือชื่อปืนใหญ่รุ่น Modify ได้นะ หรือว่าเป็น French Cannon French Cannon ที่อยู่ในกรุงลอนดอน ออโต้เราคิดว่า นี่มันเป็นปัญหาทั้งหมดของปืนใหญ่ ฉันไม่ได้ใช้มันในขณะนี้ ดังนั้น จะให้คำตอบได้หลังจากดูมันทั้งหมดนะ อย่างนั้น ผมก็กำลังมองหาอุปกรณ์ที่ร้าน item shop ช่วงนี้แหละครับ
Welcome to our shipyard.
โอเค ดู quest ที่อยากให้ทำอะไร ไปที่ item shop เมืองลอนดอน อ่า มาเจอทหารหน้าใหม่ คุณจะแนะนำปืนใหญ่ระยะยิงไกลได้ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปศึกษามาแล้วแนะนำเขานะครับ ว่าอันไหนไกลที่สุดมันมีสามรุ่นก็คือ รุ่น French Cannon รุ่น Robinet และการรุ่น Modify Robinet โอเคแล้วเราตอบนี้ไปก่อนนะครับ เรายังไม่ตัดสินใจที่ สักครู่นะ ได้ครับ ผมกำลังมองหาอุปกรณ์อยู่นะครับ
Welcome.
อ่า โอเค เราก็มาดูได้เลยนะ ดูพร้อมกันไปเลยก็ได้ครับ ที่อู่ต่อเรือ อืม
Welcome to our shipyard.
อ่า ดูส่วนที่จะเป็นอุปกรณ์ซื้อ นี่ ดูส่วนที่เป็นปืนใหญ่ นี่ไง อ่า ไอ้นี้มันสั้นที่สุดนะครับ Modify เพราะว่าระยะยิงแค่ขีดเดียวเองนะ วงเดียว Robinet นี่กี่อันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามขีดนะ สามวงรอบ อืม เฟน สองวงรอบ นั้นก็คือปืนใหญ่ระยะยิงไกลที่สุดก็คือ Robinet นะครับ อ่า เราต้องตอบคำตอบนี้นะครับ มามาดูแล้วอ่า เราก็ไปที่ร้านไอเทม อ่า แล้วก็เหมือนเดิมนะ แล้วก็บอกไประยะยิงใหญ่ที่สุดก็คือ The Robinet อ่า เท่าที่มีปืนใหญ่ขายในเมืองลอนดอน Robinet จะเป็นปืนใหญ่ที่มีระยะยิงไกลที่สุด อ่า โอ้ อย่างนั้นเลยครับ ฉันจะซื้อมันได้ถูกต้องละ คุณคิดว่าชอบปืนใหญ่แบบนี้ไหม ลักษณะของปืนใหญ่นี่แหละครับ ปืนใหญ่รุ่นมาตรฐานที่ใหญ่พอที่จะยิงได้ โอ้แล้วก็มีค่า howler มี mortar ด้วยนะ ปืนใหญ่ระยะยิงไกลแต่ว่ามันอาจจะมีการยิงในที่ระยะสั้น ดังนั้น ถ้าไม่รู้จักใช้มันก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้นะ mortar ก็จะเป็นการยิงระยะสั้น แต่ถ้าสามารถยิงได้ในมุมองศาที่สูง ก็สามารถลดอุปสรรคได้ Howitzer ก็จะ mix ทั้งสองแบบ โอเค แต่ละปืนก็มีลักษณะเฉพาะตัวของมัน ฉันไม่เคยรู้เลย อืม ฮ่าฮ่าฮ่าเลือกแล้วแต่จับแล้วก็มาเลือกดูนะ ตามสถานการณ์ ขอบคุณมากครับ ไม่แปลกเลยที่คุณเรียกว่าเป็นนายทหารที่เป็นห้องสมุดเคลื่อนที่ <laughs> เทคบุ๊ก ฉันเหรอ อาจจะนะ ฉันก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด เท่าที่ฉันจะทำได้ โอเค เคลียร์ quest แล้วครับ ตอนต่อไปนะครับ มาที่เมืองบีเมน มาทำ quest ทางด้านค้าขายนะครับ Limited Quest ของออตโต้ ดูซิว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ อ่า เริ่มต้นเป็นพ่อค้า อ่า เจ้าของตลาดว่ายังไง อ๋อ ก็พ่อค้าเริ่มแรกเลยเขาบอกว่า หลักการแรกของการค้าขายที่จะซื้อสินค้าดีเมื่อเราได้ราคาต่ำและก็ขายมันเมื่อราคาสูง ออโต้ว่าดูเหมือนคุณก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามจะเป็นพ่อค้านะ อ่า ถูกต้อง แต่ว่ากัปตัน คุณดูเหมือนเป็นทหารนะ เออ อย่ามองฉันต่ำไป ฉันมีงานอดิเรก <laughs> ที่จะเป็นด้านค้าขายได้ด้วยนะ เออ จริงเหรอ ดีเลย ตอนนี้ฉันกำลังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายอยู่ พ่อค้าก็บอกว่าฉันเรียนรู้ว่าฉันจะต้องซื้อของเมื่อ เขาขายได้ราคาถูกแล้วก็ขายมัน เมื่อมันแพงแต่ว่าฉันได้ยินว่า มีสินทางที่จะขาย สินค้าได้ราคาดีๆสูงๆ เออ นั่นก็เรียกว่า Major Trade ก็คือ ช่วงที่สินค้ายอดนิยมเออ อ๋อเหรอ ฉันได้ยินว่าการขายสินค้าซึ่งได้ราคาสูงอย่างนี้เนี่ยเมื่อจะเป็น เหตุการณ์หรือ ช่วงเทศกาลพิเศษเกิดขึ้นนะ ตั้งแต่คุณเป็นทหาร คุณรู้ไหมว่าจะขายสินค้า ในเวลาไหนในช่วงสงครามดีเออ ออตโต้ก็บอกว่า ในช่วงสงครามเหรอก็ต้องเป็น พวก living stock พวกสัตว์นะอาวุธแล้วก็ไฟอาวุธประจำตัวซึ่งจะได้ มีความต้องการสูงมากเลย โอ้เป็นอย่างนั้นเหรอขอบคุณ อย่างนั้น ฉันสามารถร้องขอคุณได้ไหมล่ะ เออ เรื่องเกี่ยวกับอะไรเหรอ คุณสามารถ ทำสิบสินค้า จาก โอ้ บอลติกซีก็คือ ทะเลทางเหนือเนี่ยครับ โดยขาย ในราคาสูงช่วงสงครามหรือเปล่า <laughs> เป็น quest ที่ เราต้องขายในช่วง ต้องเป็นสินค้าที่มาจากบอลติกนะครับคือทางทะเลเหนือนะ แล้วเอามาขายในช่วงสงครามมันจะเป็นสินค้าที่ พิเศษเฉพาะที่ขายในเมืองนั้นๆนะมันจะมีสินค้าทั่วไปกับสินค้าเฉพาะเจาะจง สินค้าพิเศษ จะขึ้นตัวเหลืองนะครับ อ่า เมทิวลอยก็บอกว่าเฮ้ กัปตันของเรามีงานยุ่งมากคนหนึ่งนะ คุณนี่ช่างหยาบคายเหลือเกิน <laughs> ฉันรู้นะ มันอาจจะมากไปหรือเปล่า ฉันก็ไม่สามารถขายได้เพราะว่า ฉัน ต้องมีการจัดการเรืออยู่นะ อ๋อ อย่างนั้นถ้า เป็นเพราะเหตุนี้ฉันจะช่วยคุณเออว่า เรือเขามีปัญหาออโต้ต้องช่วยเนาะ เออ คุณนี่ใจดีจังเลยนะกัปตัน เออกับพ่อค้าก็บอกว่าขอบคุณมากเลย นั้นฉันจะคอยคุณอยู่ที่นี่นะ ออโต้ก็ว่าเมื่อเราคิดถึงสินค้าเฉพาะเจาะจงในบอลติก ดาบสองมือ เหล้าวอดก้า แล้วก็ขนนก มันก็อยู่ในใจนะเออ นั้นลองคิดดูสิว่า มันจะเป็นทางที่ดีไหม ครับ เรามาดู quest นะครับ ที่จะต้องทำค้าขายเอาของ จาก ทะเลบอลติกที่เป็นของ special นะ สองพิเศษที่ขายเฉพาะในเมืองนั้นนะครับ ซึ่ง สามารถขายได้ ในราคาดีในช่วงช่วงภาวะสงคราม มันต้องเป็นพวกอาวุธนะครับ ดังนั้นเราต้องเอาอาวุธ ในทะเลบอลติกมันก็มีดาบสองมือนะครับ ในเมือง วิสบี้ก็มีหรือเมืองสต็อกโฮล์มก็มีนะครับ เอามาขาย เอามาให้เขานะครับ ก็ถือว่าจะเป็นการจบภารกิจ โอเคครับ อ่า ลูกค้าก็จะบอกว่า คนลูกค้าที่เป็นพ่อค้าหน้าใหม่ คุณกลับมาแล้ว นำของมาด้วยหรือเปล่า เราก็เอาอันแรกมันเป็นขนนกนะ อันที่สองเป็นเหล้า อันที่สามนี่เป็นดาบสองมือนะครับ เราตอบ ดาบสองมือให้เขาไป นี่คือดาบสองมือที่เป็นอาวุธสามารถขายได้ดีในภาวะสงคราม คุณจะได้ ราคาสูงเลย คุณสามารถซื้อมันได้ที่เมืองสต็อกโฮล์มหรือเมืองวิสปี้อ่า โอ้ อย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมากเลย ผม สามารถทำได้มันดีขึ้นได้เลยเนี่ย อ่า ได้ละ เอาละ พยายามเข้านะ การเล่นเรือมันไม่ง่ายหรอก ใช่ ผมจะจำคำพูดของคุณไว้ในใจครับ โอเค เคลียร์ quest แล้วครับ ใส่ถุงเท้าเซนต้า